คุณไก่ร้องไห้ทำไม อันสังขารร่างกายของกูนี้ บัดนี้ผ่านสี่ร้อยปีหามีไม่ กายกู ตัวกูจะจากไป วิญญาณไซยังคงอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้หรือไม่ใช่ ที่กูกู้สู้ไหวให้ลูกหลาน บัดนี้เหลนหลานอยู่สึกมานาน
เก็บโทรศัพท์มือถือ
แม้สิ้นปาน ปณิธานยังอยู่คู่พวกมึง แผ่นดินนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้ใครคิดร้าย ชีวิตต้องดับดิ้น เหตุเพราะกูผู้กอบกู้สู้แผ่นดิน ยังดูแลตากสิ้นดาวร้อน กูไม่ใช่เชื้อวงศ์ของกษัตริย์ ต่อสู้เพื่อลูกหลาน ให้มึงอยู่กินนอนอย่างสำราญ กูจะคอยคุ้มกบาลพวกมึงเอง กูปกป้อง แผ่นดิน ที่มึงเกิด ให้มึงรู้สามัคคี รักพารา สามัคคีที่กูมี อย่าเพียงเอ่ย คำหวานให้ผ่านไป ขอพวกเองจงสามัคคีรักกันไว้ เทให้ จริงสนุกหรือทันทียืนไม่ตีพันนาการจากงานห้าธงสยามหาเก่งขามสีแดงดี กันถึงกรุงธนบุรีย่างต้นกรุงรัตนโกสินทร์ท่าขานนากินแหลกกับกินกับต่างแดนเอาสุดแสนจะมาดี เรือลาจูธงชาติสีแดงรอหนึ่งทรงเปลี่ยนแปลงธงเรือหลวงให้ต่างกัน ทรงมีพระราชองค์การทรงราชการเป็นมิ่งขวัญเติมสีขาวคงจากพันมาลงธงนั้นต่างสีแดงเรือหลวงที่โลดแล่นจึงเห็นแจ้งในทาราจึงเห็นแจ้งในทารา คันถึงรัชกาลที่สองเอาคันถึงรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศลานภาลัยเรือหินนั้นมาไกลเร่งค้าขายเมืองต่างสียึดสิงคโปร์และเป็นเมืองผู้ดีไว้สีพัฒลารอสองทรงโปรดให้สร้างเรือใหญ่ทรงศักดิ์ศรีเร่งค้าขายเมืองผู้ดีดูท่าทีมองด้วยกำปั่นสองลำยักษ์ต้องยืนหยัดด้วยธงชัยคงคงจากแดนเล่ไหลเจอชูไว้ชัยเลยมา ต่อมาในวันหนึ่งเพื่อนพูดถึงประเทศสยามชาวมาลายูชักธงตามเป็นสีแดงทางท้ายกัน สยามให้เปลี่ยนธงไป อังกฤษได้ไม่แปรผันธงสยามไม่เหมือนกันเขาผู้จะจัดตอนรับเรา ตอนนั้น ตอนนั้นด้วยพระบารมีได้ช้างเผือกมาสู่ควันนะตามเชือกนางไพวันนะเชือกหนึ่งนั้นพระเสวกุจรเชือกที่สองพระเสวไอยลาเชือกที่สามก็ตามมาพระเสวกพจน์นะจะรักนะ เออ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 อัศจรรย์ทรงโปรดปรานเป็นนักนะทรงโปรดเกล้าจงนำมาลูกช้างเผือกใส่ในธงตรงกลางในกรุงจักรโบกสะบัดนะไม่จะมนนะจากนั้นในบาทจนนะไม่มองมนชาติใดๆไม่มองมนชาติใดๆเออ เออเออท่านถึงรัชกาลที่สี่เอาท่านถึงรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวการค้าขายเริ่มก่อตัวขยายไปทั่วออกเป็นแสนค้าขายก็ต่างแดนเราสุดแสนจะมากมีเรือค้าขายนั้นมากมีธงกะลาสีมีมากมายมันมองคล้ายกันเกินไปทรงดำริให้ลูกกงจักรเป็นของดีกงจักรนี้อันเชิญไว้ลูกกงจักรเป็นของดีกงจักรนี้อันเชิญไว้ เออ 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 จักเป็นของพระมหากษัตริย์เราคนรักเธอทูลไว้เรือช้างเผือกยืนธงไทยขยายได้ให้ใหญ่โต ต่อมาก็เปลี่ยนนิดหน่อยเป็นลูกช้างปล่อยอันสุขโข ให้ใช้ลูกนี้โชว์เป็นโลโก้ธงชาติไทยเป็นโลโก้ธงชาติไทย เออ เออ เออท่านถึงรัชกาลที่ห้าท่านถึงรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวธงสยามไม่มองหัวว่าราชการทรงมีพระราชบัญญัติเป็นสัดส่วนธงสยามเป็นครั้งแรกให้ทำตามเป็นแบบอย่างธงชาติไทยเป็นแบบอย่างธงชาติไทย เออ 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 ขั้นถึงรัชกาลที่หกเข้าขั้นถึงรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวดูธงชาติดูมองหัวดูให้ทั่วดูให้ไกล จงมองจงมองกันให้ดีช้างเผือกสีใหม่สดใสทรงดำริ รับสั่งไปให้แก่ไขรูปแบบธงช้างเผือกให้มีเครื่องทรงยืนบนแท่นเป็นธงราชการ เออ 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 เอ พศสองสี่ห้าเก้าเราราษฎรอยู่ยากเข็ญค้าขายจึงจำเป็นนะสุขยากเข็ญสั่งซื้อธงต้องสั่งซื้อกับต่างชาติเราลำบากเขาไม่สนนะทรงดำริทดลองธงนะเป็นหานิ้วแบบข้าวแดงติดที่แกงสักพักหนึ่งติดไว้สนามเสือป่าเอาติดไว้สนามเสือป่าให้เข้ามาดูสักคนนะเพื่อนต่างชาติและภายพ้นนะเห็นชอบคนไม่งดงามเพื่อนต่างชาติและภายพ้นนะเห็นชอบคนไม่งดงาม เออ เออเออ เออ เออ ทางสีน้ำเงินนะพระมหากษัตริย์ไทยแดงขาวน้ำเงินอยู่ข้างในช้างทุกใจพันธมิตรอเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษนะเราเป็นมิตรได้ดังใจ อเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษนะเราเป็นมิตรได้ดังใจ เออ เออ เออพศสองสี่หกศูนย์ทรงโปรดเกล้าธงชาติไทยสามสี่ไว้ใช้ราชการประกาศเป็นทางการเป็นแบบอย่างธงชาติไทยเป็นแบบอย่างธงชาติไทย เออ เออเออ ธงชาติริ้วสามสี่เอาธงชาติริ้วสามสี่จึงได้มีทุกพระองค์ต่อมาเรียกชื่อธงใช้เอ่ยมาต่อมาเรียกชื่อธงธงไตรรงค์ใช้เอ่ยมาขอบคุณนะครับขอบคุณเอาขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณนะน้องทั้งหลายเอาขอบคุณน้องทั้งหลายที่ตั้งใจมาวันนี้ ผมนะโชคดีขอให้ทุกคนเรียนเก่งทุกคนเลย
โอ้โห ยาวนาน ยี่สิบ นาทีนะครับ ดีใจมากเลยเห็นพวกเรานั่งดูกันตาแป๋วตั้งใจนะครับ นอกจากได้ความรู้แล้วยังได้ความบันเทิงด้วย ขอบใจจริงๆ ก็ขอบคุณ
ฉันขุนไก่ รักชาติด้วยหัวใจตอบแทนคุณแผ่นดินไทยชั่วนิรันดร์ เฮ้ ขอบคุณครับ
ขยับมา นิดนึง เดินหน้ามาเส้นนี้ เดี๋ยวขอมอบตุ๊กตาให้กับผู้ที่เสียสละเผชิญธงให้นะครับ ซักซ้อมแป๊บเดียวเก่งมากเลย ได้ครับ ก่อนถ่ายรูปผมขออนุญาตมอบก่อนครับครับสี่ท่านนี้ท่านท่านผู้อำนวยการครับเสื้อขาวส่วนท่านรองขอมอบเสื้อช็อปครับครับ เดี๋ยวไปมาเปลี่ยนทีหลังได้ครับ ขอให้ผอ.ได้มอบให้คนละตัวครับ ครับ วันนี้มาอบรมได้ตุ๊กตากลับบ้านด้วย มีคุณครูหลายท่านที่เป็นเทคนิคอยากได้ขอเรียนเชิญถ่ายภาพครับ คุณไกลเลยครับ อยากได้ตุ๊กตาบ้างเนี่ย อ่ายกอกยกไหล่มองกล้องยิ้ม
สามสอง
โอ้กิจกรรมนี้มีประโยชน์ได้ความรู้ไหม
มีมีประโยชน์แล้วก็ได้มีความรู้พร้อมกันเลยครับ
เคยรู้วิวัฒนาการของชาติไทยมาก่อนไหม
เคยครับ
แต่วันนี้ได้เป็นของจริง
ครับเหมือนว่าได้รื้อฟื้นขึ้นมาเลยครับ
เออ อ่ะอีกสักคนหนึ่ง นี่
น้องเนตรน้ำตาน้องเนตรสุดเวทนาน้ำตาจะเป็นสายเลือดแห้งเหือดอยู่ทุกจอมหญ้า กรุงศรีอยุธยาเสียทีพม่ารามันพระเจ้าตากสินกู้แผ่นดินไม่หวาดหวั่นรวบรวมคนไทยไว้มั่นลุกไล่ฝ่าฟันเหล่าร้ายภัยดีสร้างเมืองหลวงใหม่ คือเมืองหลวงไทยกรุงธนบุรีคุณงามและความดีพวกเราเป็นหนี้ท่านอยู่มากมายขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับโอ้โหบทเพลงเล่า ถึงในสถาบันชาติ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยร้องดังๆเลยครับด้วยความภาคภูมิใจ หลัก ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงมวล ด้วยได้ล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเรือทุกหยาดเป็นชาตินี้เริ่มประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย เชิญนั่งครับอันเวลา
คุณลุงไปทางนั้นเพราะว่าตอบแล้วรับไปทีละคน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 ไป ครับ แป๊บเลย โอเค คุยกันไว้ เอารับกันเถอะ ครับถ่ายรูปกันนะครับเอาของโชว์ให้ โอเคครับอ่ะมาถึงสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วท้ายสุดครับเชิญนะ
อ๋ออาจารย์อาจารย์เก็บไปแล้วครับ คืออย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ครับ
ขนมหลุด
คืออย่างนี้นะเอามือมือเดียวมือเดียว
อ๋อถ้างั้นสิบคนเลย
ครับ
เก็บเลยเก็บเลยถ่ายรูป น้องคะพี่อยากจะฝากแค่สองเรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องใบประกาศที่อยากจะให้น้องๆทุกคนเก็บไว้หรือว่าถ้าใครอยากจะเป็นตำรวจอะไรเงี้ยอันนี้เราสามารถแนบได้นะคะก็มันจะเป็นเครื่องการันตีสำหรับตัวเราเรื่องแรกนะคะเรื่องที่สองก็คือเรื่องเออไลน์กลุ่มเด็กเทคนิคนะคะจิตสำนึกเด็กเทคนิคพี่ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยช่วยช่วยกันอยู่ก่อนอย่าเพิ่งออกไปนะคะเผื่อเรามีข่าวสารหรือว่าข้อมูลอะไรหรือว่าถ้าเด็กๆน้องๆคนไหนต้องการจะ แจ้งข่าวสารอะไรเงี้ยก็สามารถส่งมาในกลุ่มไลน์นี้ได้หรือว่าถ้าใครทำความดีหรือว่า ทำอะไรซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศอะไรเงี้ยส่งมาในไลน์แล้วเดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้อันนี้นะคะฝากไว้สองเรื่องค่ะแล้วเดี๋ยวก่อนจบ
ครับจะมี คือคือเมื่อกี้อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าท่านใดที่ทำความดีคำว่าความดีคืออะไรต่างๆเรารู้ความดีเนาะถ้าหากใครประสบอุบัติเหตุอะไรต่างๆเรา
ครับสวัสดีครับ ครับผมในนามตัวแทนนะครับนักศึกษาวิทยาลัยที่นครปฐมนะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆคณะวิทยากรนะครับ ทุกพี่ตำรวจทุกคนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการ จัดกิจกรรมชมอบรมโครงการสร้างจิตวิสัยของหน่วยงานตำรวจสันติบาล จังหวัดนครปฐมกองบังคับกำกับการสี่กองบังคับการตำรวจสันติบาลที่หนึ่งนะครับครับผมก็รู้สึกนะครับดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการอบรมในครั้งนี้นะครับเพราะว่า ทุกๆคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสหรือว่า มีการได้อบรมแบบนี้บ่อยๆนะครับเพราะเรื่องด้วยการอบรมเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันดีนะครับที่ได้อบรมเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อันนี้แบบเราเขาก็ไม่มีโอกาสแบบเรานี้ครับก็ขอบคุณนะครับหน่วยงานตำรวจสันติบาลครับแล้วก็ที่ให้ความรู้แล้วก็ จะให้ สิ่งสิ่งหนึ่งอาจจะไม่มากไม่น้อยเกินไปให้เราได้เพิ่มเติมกับตัวเราเองขอบคุณครับ
ครับ ถ่ายรูปไหมครับจะมีพระอยู่พระอยู่หกองค์ ฮะเอาไปแล้วมั้ง
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระองค์เป็นร่มโพธิ์ร่มใจศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรจอมราชัน พระอนันต์ปรีชา ชาญขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการสมขัตติยไทย อุ่นไอ รักจากฟ้าเรื่องรองแสงทองส่องมา ใครพักต่างสดใส องค์กรมิ่งขวัญปวงชนชา ไทยและไทยพระบัวในถวายใจ สาธุดี ถวายบังคมจอมราชา พระคุณยาเกิดฟ้า ไทยพระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรจอมราชัน พระอนันต์ปรีชา ชาญขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามประกาศทรงขัตติยะ อุ่นไอ ราชพระเรืองรองแสงทองส่องมา พระพระสดใส มหาวชิราลงกรณ์มิ่งขวัญปวงชนชาวไทย พระบัวในถวายใจ สาธุดี วรพุทธเจ้า มโนรศิรกา โนพระภูมิภาคุญญติเร เอบรมจักริน พระสยามินทรยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุข สารขอ บันดาล ถ้า ประสงค์ใด จงสถิต ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะทะไว้ชัยชะโย
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนั่งลง